สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับยายตุ๋ยอีกคือเก่าเนาะจ้าเนาะมื้อนี้ยายตุ๋ยออกมาสวนค่ำๆเลยจ้ายายตุ๋ยต้องเอาอันแนวปิดปากมานำเพราะว่านั่น อันยายตุ๋ยแพ้อันพวกเกสรนี่จ้ะอันขี้มูกขี้ตาไหลยามมันเข้าสวนเนาะยามใดเนาะจ้าเนาะ อันบัดนี้อัน มื้อนั้นนั่นมาเก็บบักสตรอเบอรี่มาเก็บค่ำหลาย แมงตอดขาจ้ะยายตุ๋ยนี่สิแพ้แมงอันแพ้แมลงไว้จ้ะว่าตั้งแต่อันมันมันตอดยามใดนี่ขายายตุ๋ยนี่ไข้มันตอดตอดตุ้ยตะหมองเก่าตอดขานี่ตุยไปเบิดเอาโลดขานี่อันมื้อนี้ยายตุ๋ยสิพามาอั่นเก็บหมากเล็ดเล็ดข้าวเล่นเนาะจ้ะเนาะ อันหมากเล็บแมวคุณยายอะจ้ะ มันสุกกัน สุกกะนกก็กินบ่เบิดนี่แหละจ้ะเนี่ยอยู่ใต้ต้นนี่เนาะ หลายอยู่ยังหลายอยู่เดี๋ยวสิอั่น สิเก็บไปสิเก็บไปกินกับบันกับพริกเกลือจ้ะพู้นน่ะหลายหลายเพิ่น เห็นบ่จ้า หน่วยมันพู้นน่ะ แดงแดง เด็ดเอาเด็ดเอา โอ้ยเหีย โอ้ย อืม ปวดหลังเด้พี่น้องเอ้ย มาเก็บตอนฝนตกนี่เนาะ คันเก็บตอนแห้งๆก็ดีได้จ้ะแต่ว่า อันฝนตกแล้วยายตุ๋ยยานมันหล่นถิ่มเบิด ก็เลยมาเก็บ คันสิจ่งไว้อีกก็ย้านมันหล่นถิ่มเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยมาเก็บเอาก่อน เห็นบ่จ้ะ มีอยู่ต้นเดียวนี่แหละ แต่ก็ยังดกอยู่ เห็นบ่จ้ะ เป็นพวงเป็นพวงอยู่ หน่วยมันใสๆนี่เอาไปเฮ็ดแยมก็แซ่บได้จ้ะนี่เฮ็ดแยมแซ่บๆได้นี่ โอ้ย ว่าสิปิดปาก ว่าสิปิดปากแต่ว่า มันเป็นไอ ไอใส่แว่นตาคันบ่ใส่แว่นตาก็ มองบ่เห็น มองบ่เห็นขวน ผลไม้ โอ้ งามบ่จ้ะ เฮ้ย ขี้มูกขี้ตาไหลแล้ว มันน่ะหน่วยมัน รสชาติอัน มันสิออกคล้ายๆกับบักยมไหมจ้ะ มันสิออกรสชาติฝาดๆแหน่จักหน่อยเนาะ นกมันนั่น สงสัยมันหาบ่พอคือจังไดก็บ่ฮู้จ้ะ บัดนี้มันก็ใบมันก็ปิด สงสัยมันหาบ่เห็น หรือว่ามันมีแนวกินหลายก็บ่ฮู้เนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันผลไม้หลายไหม คนก็บ่อึดผลไม้กินนกก็บ่อึดกินช่วง เนี่ย มันอยู่ข้างล่างพี่ นกมันเหลียวบ่เห็นซั่นแล้วล่ะบัดนี้อยู่ข้างล่าง ก็เหลือไว้ให้คนกินซั่นแล้วบัดนี้ พุ่นน่ะเพิ่นพากันฮ้องอยู่พุ่นน่ะแจ้ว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 อยู่พุ่นน่ะนกเอ้ย ฮอดอันหน้าผลไม้นี่ยายตุ๋ย บ่ได้นอนแต่เว้นดอกจ้ะ แต่ว่าแต่ว่าซุมื้อนี่ก็บ่แม่นแค่ผลไม้เด้อ ไปหาแล่นเฝ้าบ้านนั่นบ้านนี่ ส่วนสิได้นอนอยู่เนาะตาเป็นหลุมเบิดแล้วจ้ะเอ้ย เป็นหมีแพนด้าเบิดแล้ว เฝ้าผู้นั้นแล้วก็เฝ้าผู้นี้ เฝ้าดีขนาด เฝ้าเฮียนคน เฝ้าแล้วก็บ่ลงเลยจ้ะ คันบ้านใดเพิ่นบ่แล้วก็บ่ลง เฝ้าจนเพิ่นไล่ลงพุ่นล่ะ ข้าวน้ำซ้ำปลาก็กินบ่เป็นเวลาเวลาเด้ แนวอยู่แนวกินก็บ่ได้เฮ็ด ก็บ่ได้มาง่วมมาสางคือเก่าเฝ้ากินเฝ้าแล้วซั่นแล้วล่ะบัดนี้พี่น้องจ้ะ แต่ว่าก็ จังไดก็ต้องดูแลเจ้าของล่ะเนาะเจ้าเนาะ เพื่อสิได้เป็นยูทูบเบอร์นี่ก็สิตาบอดก่อนมั้ง จ้องแต่อัน จ้องแต่โทรศัพท์ นะอยู่ข้างใน งามบ่ค่ะงามบ่ อืม เก็บแล้วเลยจ้าพอดี ได้กระมังหน่อยหนึ่ง บัดนี้เสียไปกินกับพริกเกลือ เก็บได้แล้วก็สิมาดึงเอ่อขวดมันออกนะจ้าบัดนี้ บัดนี้ก็สิกินกับ เอาเกลือใส่ จักหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำผึ้ง เฮ้ยสุดยอดละจ้าบัดนี้ มาสดน้ำเยตุ๋ยเด้อผู้ใด สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวยายตุ๋ยเก็บขวดมันออกก่อนนะจ้าเนาะ นี่หน่อยๆวิตามิน วิตามินหลายขนาดได้จ้านี่ หมากแดงๆนี่โอ๊ยยายตุ้ยสิหูดเอาสิเลยเนาะ หูดไปโหลดนี่ จังสีโหลดอืม ได้แล้วจ้าบัดนี้ มามาสดน้ำกันบัดนี้ อืม ใส่น้ำผึ้งจักหน่อยหนึ่งหอมขนาดได้บัดนี้จ้ะ อืม บ่กินหลายดอก เพราะว่า เดี๋ยวมันสิ จุดจุด <laughs> นี่ดูกินเขาไปโดนแล้ว อืม หวานตาหยิบเลยพี่น้อง วิตามินสุดยอดเลยจ้ะ เรดเคอเรนมีแบล็คเคอเรนนะ หมูยตุ๋ยเขามี แบล็คเคอเรน นั่นจะกะเอามาแบ่งกัน ผู้หนึ่งมีสีแดงผู้หนึ่งมีสีดำ เอามาเอามาแลกกัน ในหลายหลายเด้อพี่น้องนี่ น้อยหน่อยแต่ว่าในเต็ม บ่ได้ลงคลิปจักเที่ยพี่น้องจ้ะ ผ่านกดแล้วเพิ่นบ่เฮ็ดคลิปจักเทื่อ มีพี่น้องเพิ่นบอกว่า อันพวก เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมานะจ๊ะเนาะเพิ่นบอกว่า คือบ่เฮ็ดคลิปลงแหน่สิได้สะสม เหรียญว่าซั่นเพิ่นว่า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ยายตุ้ยก็จักว่าเป็นอีหยังจังให้ยุ่งๆผลไม้อยู่พี่ก็กินได้จังซี่ล่ะจ้ะ บ่คืออยู่บ้านเฮาดอกบ้านเฮาน่ะมีแนวกินหลาย ผลไม้รากไม้ตามฤดูกาลเบิดบ้านเฮาเนาะ แค่นี้แล้วจ้ะเนาะ เดี๋ยวยายตุ้ยก็สิออกไปสวนนี่คือเก่าล่ะ เดี๋ยวว่ามื้อนี้ว่าสิไป ซื้อของ ซื้อกับข้าวซื้อหยังก่อนแล้วยายตุ้ยก็จังสิมาเก็บไอ้สตรอเบอรี่ต่อ แค่นี้แล้วจ้าเจอกันคลิปต่อไปจ้าสวัสดีจ้า